สวัสดียามเช้าผมทนายเดชานะครับ ตื่นขึ้นมาขอให้มีความสุขความเจริญนะครับวันนี้อยากจะมาพูดถึงเรื่องการนำรถมาจอดข้างบ้าน และทำให้ข้างบ้านเดือดร้อนนะครับ คือปกติเรามีรถเนี่ยเราก็ต้องจอดหน้าบ้านตัวเอง มีคนไม่กี่คนหรอกครับที่เอารถตัวเองไปจอดไว้หน้าบ้านคนอื่น คนพวกนี้เขาเรียกว่าคนเห็นแก่ตัว เห็นแก่ได้มักง่าย นะครับ เราไม่ต้องไปเปิดตัวบทกฎหมายหรอกครับ เราแค่นึกถึงเรื่องมารยาท คุณธรรมศีลธรรม เราก็รู้แล้วว่ามันไม่ถูกต้อง เราไม่ต้องตะแบงหรือทำตัวเป็นศรีธนญชัยหรือเป็นคนหัวหมอ อ้างข้อกฎหมายว่าเป็นที่ส่วนรวม ครับ การจอดรถในพื้นที่ส่วนกลางของหมู่บ้านจัดสรร ถึงแม้จะเป็นที่ส่วนกลางหรือส่วนรวมแต่ทุกคนมีสิทธิ์ใช้ร่วมกัน และการใช้สิทธิ์ของท่านนั้น ต้องไม่ใช้สิทธิ์เกินส่วนหรือใช้สิทธิ์ที่มีผลกระทบกับบุคคลอื่น การนำรถของตนเองไปจอดไว้ที่หน้าบ้านคนอื่นนั้นเป็นการใช้สิทธิ์ก็จริงอยู่แต่เป็นการใช้สิทธิ์โดยแกล้ง ทำให้คนอื่นเดือดร้อนเข้าออกบ้านลำบาก จะเข้าจะออก ต้องไปเรียกให้ท่านถอยรถเพิ่มภาระให้กับบุคคลอื่น การกระทำดังกล่าว ผิดทั้งศีลธรรม นะผิดมารยาท ผิดกฎหมายแพ่งเป็นการกระทำละเมิดโดยผิดกฎหมายไม่มีกฎหมายรับรองคุ้มครองให้ทำได้ผิดกฎหมายอาญา สร้างความเดือดร้อนรำคาญให้กับผู้อื่น ในที่สาธารณสถานต่อหน้าธารกำนัน ที่ผ่านมาศาลฎีกาเคยตัดสินมาแล้วประเภทจอดขวางรถเอารถไปจอดขวางทางเข้า ออกหรือขวางหน้าบ้านคนอื่นไม่ยอมที่จะไปเลื่อนรถ การกระทำดังกล่าวนะครับศาลฎีกาตัดสินว่า เป็นการสร้างความเดือดร้อนรำคาญมีโทษจำคุกไม่เกิน1เดือนปรับไม่เกิน 10,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ ลดความเห็นแก่ตัวลง ลดความหัวหมอลง ลดความเห็นแก่ได้ลงสังคมก็จะสงบสุขสาธุ ไม่ต้องเอากฎหมายมาจับหรอกครับ เอาแค่ธรรมะมาจับก็พอแล้วครับจุกรู เห็นว่าดีมีประโยชน์กดไลค์กดแชร์ให้ทนายเดชาด้วย จุกรู